มาแล้วค่ะโพสต์ที่รอคอย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องป้าเล็ก Channel นะคะ คลิปนี้ก็มาอัปเดตโพสต์ของน้องไรอัลกาจบัณฑิต อีกเช่นเคยค่ะ 24 พฤษภาคม 2566 อัปเดตโพสต์น้องไรอัลกาจบัณฑิต จาก Facebook ไรอัลกาจบัณฑิตนะคะ เคล็ดลับความสุขคือการทำในสิ่งที่รัก เคล็ดลับสู่ความสำเร็จคือการรักในสิ่งที่ทำ #ไรอัลกาจบัณฑิต ก็เป็นข้อความโพสต์ดีๆนะคะ เป็นข้อความโพสต์ที่ให้กำลังใจนะคะ อ่านแล้วก็นะคะดีต่อใจมากๆนะคะสำหรับโพสต์แต่ละโพสต์ของน้องไรอัลกาจบัณฑิต น้องก็โพสต์คำคมนะคะ โพสต์ให้กำลังใจ FC แฟนคลับ อ่านข้อความโพสต์ของน้องแล้วนะคะ ก็ทำให้เกิดพลังบวกแล้วก็ดีต่อใจมากๆในทุกๆโพสต์ของน้องนะคะ แม่ๆคิดเหมือนกันหรือเปล่าคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลโพสต์นะคะ จาก Facebook ของน้องไรอัลกาจบัณฑิตในทุกๆโพสต์ด้วยค่ะ แม่ๆท่านใดนะคะ ที่ยังไม่ได้กดติดตามน้องนะคะ ก็ไปกดติดตามน้องกันได้นะคะ ที่ Facebook ไรอัลกาจบัณฑิต แล้วก็กาจบัณฑิตจำปาสินนะคะ แล้วก็รับฟังเพลงของเพราะๆของน้องได้ที่ยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะคะ แล้วก็ติดตามชมนะคะ ผลงานของน้องทุกๆช่องทางนะคะ ทางยุ้งข้าวเรคคอร์ดค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กับป้าเล็ก Channel ด้วยนะคะ ขอบพระคุณอีกครั้งค่ะ